ตอนที่เก้าลงหน้าผา ผ่านไปไม่กี่วันหวังหลินก็ยังคงอาศัยกินนกที่ตายจากแรงดูดของถ้ำเพื่อเอาตัวรอดเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ที่สังเกตลูกปัดหินอย่างใส่ใจทุกๆครั้งที่น้ำค้างปรากฏขึ้นบนหิน เขาก็จะนำมันมาทาแผลบริเวณแขนทันทีเขาทำจนในที่สุดแขนของตัวเองก็ฟื้นฟูมา เป็นปกติเขารู้ได้ว่าหยดน้ำนี้มีค่ามหาศาล ดังนั้นเขาจึงเก็บบางส่วนไว้ในกระโหลกของนก วันหนึ่งหลังจากที่สะสมน้ำค้างมาหลายวันแล้วเขาได้นำหินลูกปัดแขวนไว้กับคอ พร้อมตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันจะไม่ร่วงจากนั้นเขาก็มาถึงที่ปากทางเข้าถ้ำตอนที่แรง ดูดได้หยุดลงหวังหลินใช้ฟันฉีกเสื้อตัวเองและผูกมันไว้ด้วยกันจากนั้นผูกเขากับหิน ลูกหนึ่งกับรอบเอวเขาเองและค่อยๆปีนลงไป หวังหลินปีนลงมาได้ราวห้าหรือหกเมตร จากนั้นเมื่อเขาก็เลื่อนร่างกายเขาหล่น อย่างรวดเร็วแต่ว่าโชคดีที่เสื้อผ้ามันยังไม่ขาดจึงทำให้เขาสวิงเข้าปะทะกับหน้าผาและจับกิ่งไม้ไว้ได้ เหงื่อเย็นเฉียบโผล่ขึ้นบนหน้าผากหวังหลินเขามองลงข้างล่างจากประมาณ คร่าวๆยังคงเหลืออยู่ยี่สิบเมตรกว่าจะถึงพื้นมือหนึ่งจับที่กิ่งไม้และอีกมือจับที่เสื้อที่ เหลือของตัวเอง ในที่สุดเขาก็ผูกเสื้อกับกิ่งไม้และค่อยโล่งใจ เขาเคลื่อนตัวเองไปที่ปลายขอบหน้าผาอย่างระวังและจากนั้นเริ่มปีนลงต่อไป เมื่อเหลืออีกสิบเมตรก่อนจะถึงพื้นเสื้อผ้าก็ถึงขีดจำกัดตัวเองแล้วหวังหลินจึงกระโดดลงโดยไม่ต้องคิด เสื้อของเขาไม่สามารถทนรับน้ำหนักต่อไปได้ก็เริ่มฉีกออกจากกันหวังหลินรู้สึก ถึงลมปะทะเข้ากับใบหน้าขณะที่เขาลงบนพื้นยังดีที่กิ่งไม้ด้านล่างช่วยเขาไว้ความเร็ว จึงลดต่ำลงเขาจัดท่าทางบนร่างกายให้ถูกต้องเมื่อถึงพื้นเท้าทั้งสองชี้ลงพื้นและหมุน ราวกับลูกบอลเมื่อกระทบกับพื้นด้านล่าง พื้นด้านล่างให้ความรู้สึกคล้ายมีดหินที่แทงมาที่ร่างกายเขาสร้างบาดแผลลึกต่างๆ โดยเฉพาะขาของเขามันลึกจนเห็นกระดูก หวังหลินเริ่มพร่ามัวหายใจเข้าออกลึกๆเขาดึงเสื้อตัวเองที่พันไว้รอบคอเข้าสู่ ปากข้างในเสื้อนั้นมีลูกปัดและน้ำค้างที่เกาะติดกับเสื้อจากนั้นไม่นานเขาได้นั่งลง และเขย่ามือตัวเองหยิบเสื้อนั้นและเขย่าให้น้ำค้างหยดออกบนบาดแผลที่ขาตัวเอง ความรู้สึกเย็นๆเกิดขึ้นบริเวณแผลหลังจากได้หยดน้ำค้างลงไปหลังจากทำ ทั้งหมดนี้หวังหลินจึงนอนลงบนพื้นและภาวนาให้ไม่มีสัตว์ดุร้ายมาโจมตีเขาก่อนที่จะฟื้นคืนได้ ขณะเดียวกันเขาได้ยินเสียงตะโกนจากไกลๆ ไทจูเจ้าอยู่ไหน หวังหลินตกใจเขาได้ยินเสียงใกล้ขึ้นและคิดได้ว่านั่นมันเสียงพ่อเขาเองโดยไม่ ต้องคิดเขาใช้แรงทั้งหมดที่เหลือเพื่อตะโกนกลับไปพ่อข้าอยู่ที่นี่ สายรุ้งปรากฏห่างจากเขามันเป็นวงกลมรอบหน้าผาใกล้หวังหลินไม่นาน จากนั้นจึงลดต่ำลงดาบแสงนั้นมาถึงและกระจายออกไปปรากฏเป็นศิษย์จาก สำนักเหิงยั่วและพ่อของหวังหลินในมือเขา เมื่อพ่อไทจูเห็นลูกชายหยดน้ำตาไหลรินในทันทีเขาวิ่งไปที่หวังหลินและกอดลง ขณะที่ร้องไห้ไปด้วยไทจู เจ้าคิดอะไรอยู่ทำไมถึงคิดอะไรโง่ๆแบบนี้คิดว่าพ่อกับ แม่จะมีชีวิตต่อไปได้ยังไงถ้าเจ้าตายไป หวังหลินตกใจอีกครั้งหลังจากคิดเรื่องนั้นเขาตระหนักได้ว่าพ่อตนเองเข้าใจผิด และคิดว่าเขากำลังพยายามฆ่าตัวตายหลังจากมองตัวเองและเห็นว่าร่างกายยังอยู่ดี ช่วยไม่ได้ที่เขาจะหัวเราะอย่างขมขื่น ศิษย์สำนักเหิงโย่ชื่อว่าจางจ้องไปที่หวังหลินเขามองไปยังหน้าผาด้านบนและ เห็นเสื้อผ้าที่ได้ผูกมัดมาก่อนนี้ด้วยแรงกระโดดไม่กี่ก้าวเขาปีนขึ้นไปจนถึงถ้ำและ รู้สึกถึงแรงดึงนั่นข้างในและพบแววประหลาดใจไม่นานจากนั้นเขากระโดดลงมาราวกับไม่ใช่เรื่องใหญ่พูดด้วยเสียงต่ำ ลูกชายเจ้าอยากฆ่าตัวตายแต่ถูกช่วยชีวิตไว้ได้ ด้วยแรงดึงดูดจากถ้ำนั้นตอนนี้ก็พบหวังหลินแล้วกลับไปที่สำนักและดูว่าผู้อาวุโสจะตัดสินอย่างไร ศิษย์สำนักเหิงโย่รวบแขนขึ้นจับพ่อและลูกทั้งสองและออกจากสถานที่แห่งนี้ อย่างรวดเร็วไม่นานจากนั้นพวกเขาก็มาถึงตีนเขาสำนักเหิงยั่วและปีนขึ้นไม่กี่ก้าวก็ถึงยอดเขา กลับมาที่นี่ทำให้หวังหลินมีความรู้สึกปนเปไปทั่วบนยอดเขามีหลายคน แสดงออกอย่างน่าเกลียดศิษย์จางเข้าไปหาหนึ่งในพวกคนเหล่านั้นและกระซิบ บางอย่างคิ้วชายชราเหี่ยวย่นและพูดด้วยเสียงเย็นชาในเมื่อพบแล้วส่งเขากลับไป ที่ห้องรับแขกแล้วมารวมตัวกันใหม่พร้อมแม่เขา เมื่อถึงห้องแม่ของหวังหลินได้พบลูกชายสุดที่รักน้ำตาหยดเป็นสายและวิ่งเข้า กอดลูกทันทีหลังจากฟังจากท่านพ่อและท่านแม่ในที่สุดเขาก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนที่เขาหนีออกจากบ้านครอบครัวได้กลับไปตระกูลหวังเพื่อหาลุงสีทั้งสาม ต่างกลัวว่าจะเกิดอันตราย ดังนั้นจึงไปหาพ่อของหวังโจและเนื่องด้วยแรงกดดันจาก ลุงสี่ พ่อของหวังโจจึงได้ให้สมาชิกตระกูลไปขอความช่วยเหลือจากสำนักเหิงยั่วอย่างไม่เต็มใจ นี่เป็นครั้งแรกที่สำนักเหิงยั่วออกหน้าเพื่อช่วยในสถานการณ์แบบนี้ถึงอย่างนั้น เหตุผลที่ว่าทำไมหวังหลินได้หนีออกจากบ้านก็ไม่เป็นที่ยอมรับในสำนักเหิงยั่วแม้ว่า สำนักเหิงยั่วจะไม่กังวลเรื่องชีวิตและความตายของมนุษย์หากว่าเขาตายและเป็นข่าว ในหมู่บ้านใกล้ๆครอบครัวต่างๆคงไม่อยากฝากเหล่าเด็กๆมาเข้าที่สำนักนี้เมื่อกระงัง วน ถึงอนาคตแล้วจึงได้ส่งเหล่าศิษย์ไม่กี่คนเพื่ออกค้นหาพ่อของหวังหลินยังคงกังวลจึงออกตามไปด้วยนี่คือภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ จากนั้นได้มีคนนำยามาให้แม่ไทจูขอบคุณก่อนที่จะป้อนมันแก่ลูกชายยานี้ผลิต โดยสำนักเซียนผลลัพธ์ย่อมดีเกินอารมดาหลังจากดื่มมันลงไปหวังหลินรู้สึกฟื้นฟูขึ้น อย่างมากและบาดแผลเริ่มเจ็บปวดลดเหลือน้อยนิด ครอบครัวของหวังหลินได้กล่าวต่อว่าลูกตัวเองอีกครั้งหวังหลินต้องการอธิบาย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ว่าพวกเขาคงไม่เชื่อเขาในท้ายสุด ขณะเดียวกันนั้นที่โถงสำนักเหิงยั่วผู้อาวุโสหลายคนต่างนั่งรอบๆเพื่อฟังศิษย์จาง อธิบายว่าเขาพบหวังหลินได้ยังไงในสุดปลายโต๊ะ ชายหน้าแดงกล่าวอย่างไม่พอใจ คนธรรมดาพวกนั้นจะอยู่หรือตายทำไมพวกเราเหล่าเซียนต้องไปสนใจดูที่สำนัก เซียนแห่งอื่นสิมีที่ไหนบ้างเหมือนเราที่ส่งเซียนไปหาเด็กที่พยายามฆ่าตัวตายเพราะว่า เขาไม่ถูกเลือกนี่มันช่างน่าอาย คนต่อจากเขาเป็นชายวัยกลางคนพูดขึ้นด้วยใบหน้าเย็นชาผู้อาวุโสมาพูด ถูกต้องสำนักเซียนในเขตเจ้ามีแค่สำนักเหิงยั่วเท่านั้นที่ทำแบบนี้แต่ถ้าเด็กนี่ตาย ขึ้นมาในเขตภูเขาของเราจริงๆเหล่าครอบครัวคงกลัวลูกตัวเองไปฆ่าตัวตายถ้าพวก เขาถูกปฏิเสธแล้วนั่นใครจะกล้าส่งลูกตัวเองมาหาเราอีก ชายชราในชุดคลุมยกชาขึ้นมาจิบและพูดช้าๆความจริงแล้วไม่ใช่เพราะว่า สำนักเหิงยั่วของเราไม่ยอมรับว่าเราต้องเลือกศิษย์ที่เหมาะสมที่ฝึกจากเหล่าคน ธรรมดานี่มันก็ห้าร้อยปีผ่านมาแล้วใครจะใส่ใจว่าพวกคนธรรมดาจะคิดยังไง ในที่สุดชายชราก็ถอดหายใจยาวเหยียดและพูดขึ้นในเมื่อเด็กคนนี้ได้พยายาม ฆ่าตัวตายมาครั้งหนึ่งแล้วเขาอาจจะฆ่าตัวตายอีกครั้งก็ได้เพื่อป้องกันปัญหาที่จะ เกิดขึ้นเราจะทำการยกเว้นและรับเขาเป็นศิษย์หลังจากเขาพูดจบลงได้มองไปที่ชายวัยกลางคนนั้น ตอนที่สิบ การเป็นเซียน ชายหน้าแดงขมวดคิ้วพลางทำท่าไม่พอใจพูดขึ้นผู้อาวุโสลีสำนักเหิงยั่วตกต่ำขนาดนี้เชียวหรือพวกเราไม่ได้กังวลอยู่แล้วว่ามนุษย์คนหนึ่งมันจะอยู่หรือตายนะ ผู้อาวุโสลีเปิดตาของเขาขึ้นและพูดอย่างใจเย็นผู้อาวุโสมาข้าจะตอบอย่าง ตรงไปตรงมาแล้วกันเมื่อไม่มีคุณสมบัติเจ้าเด็กไร้ประโยชน์นั่นก็คงจะฆ่าตัวตายอีกรอบแน่นอนข่าวจะแพร่กระจายไปยังครอบครัวต่างๆว่าสำนักเหิงยั่วฆ่าเด็กตัวเล็กๆเพราะงั้นพวกเราเลยลำบากใจถ้าเกิดเรื่องน่าอายขึ้นแล้วท่านจะตอบพวกเขาว่ายังไง ชายวัยกลางคนรีบพูดเพื่อไกล่เกลี่ยดีเลย พวกเราไม่ต้องการทะเลาะกันขอแค่ยอมรับเด็กคนนี้เป็นศิษย์ลับและถ้าหลังจากนี้สิบปีเขาไม่ได้เป็นซิ่วเซียน ก็ให้เขา กลับไปแบบนี้เราก็เลี่ยงปัญหาในอนาคตได้ไม่ดีหรอกหรือชายสวมเสื้อคลุมยาวลายไหมพูดขึ้นจากด้านข้าง ถ้าเด็กคนที่ถูกปฏิเสธไปแล้ว ทำเลียนแบบเราจะทำยังไง ชายวัยกลางคนหัวเราะและพูดขึ้นว่านี่เป็นเรื่องง่าย หลังจากที่เราได้บทเรียน กับเรื่องนี้เมื่อมีคนไม่ผ่านการทดสอบเราควรบอกว่าการพยายามฆ่าตัวตายไม่ใช่ทาง แก้ปัญหาเช่นนี้น่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ในอนาคต ส่วนหวังหลินคนนี้ ตั้งแต่ เหตุการณ์นี้บานปลายเราก็แค่ให้เขากลายเป็นศิษย์คนหนึ่งแค่เพิ่มมาคนเดียวก็ไม่เท่าไหร่หรอก นอกจากผู้อาวุโสลีอีกสองคนก็มองไปที่ชายกลางคนแต่ไม่ได้พูดอะไร ชายกลางคนยิ้มในใจและคิดโอ้หวังหลินนะหวังหลินอย่างไรข้าก็ช่วยแก แม้ หลังจากอาสีของเจ้าจะให้แร่บริสุทธิ์ราคาสูงก็เถอะแต่มันจะเสียน้ำใจเปล่าๆถ้าจะปฏิเสธสินน้ำใจเล็กน้อยแค่นี้ อย่างไรก็ตามชายวัยกลางคนไม่ได้รู้ว่าลุงสีของหวังหลินนั้นได้ซื้อเศษแร่จาก ช่างเหล็กบริสุทธิ์โดยความบังเอิญแววตาที่ฉลาดของเขานั้นยืนยันว่านี่เป็นของพิเศษ และเพื่อมั่นใจว่าหวังหลินจะได้รับเป็นลูกศิษย์ของสำนักเหิงยั่วแต่มูลค่าจริงๆของมันเป็นสมบัติที่เขาไม่นึกถึง เศษของแร่ชั้นดีได้เปลี่ยนแปลงชะตาของหวังหลินเมื่อข่าวไปถึงหวังหลินเขาก็ แทบไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้รับเป็นศิษย์ลับโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน สองวันต่อมาครอบครัวของเขาก็ถูกพากลับโดยศิษย์ของสำนักเหิงยั่วหลังจาก เห็นใบหน้าเปี่ยมความสุขของครอบครัวเขาจึงตั้งใจที่จะฝึกฝนที่นี่ อย่างไรก็ตามความคิดของเขาก็เปลี่ยนไปหลังจากพ่อแม่กลับไปแล้วหวังหลินได้ เป็นศิษย์ลับแบบพิเศษ ศิษย์ที่ได้เป็นผู้มอบหมายงานได้มองมาที่หวังหลินฉายแววตา เล่ห์เหลี่ยมและดูถูกเจ้าคือหวังหลิน เด็กที่เป็นศิษย์ได้เพราะพยายามฆ่าตัวตายสินะฮ่าฮ่าฮ่า หวังหลินมองเงียบไปทางชายหนุ่มที่พยายามท้าทายเขาหนุ่มชุดเหลืองยิ้มเยาะ และพูดขึ้นเด็กใหม่เริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้แกจะต้องทำงานของข้า งาน ของแกคือตักน้ำถ้าไม่ได้สิบโอ่งในหนึ่งวันก็ไม่ต้องรับอาหารถ้าเจ็ดวันแกขาดไปสัก วันข้าจะรายงานให้ผู้อาวุโสแต่แกออกจากสำนักเอ้านี่รับชุดไปซะจำไว้ว่า ศิษย์ ลับจะสวมชุดสีเทามีแค่ศิษย์อย่างเป็นทางการเท่านั้นจะได้ชุดสีอื่น จากนั้นเขาก็โยนชุดให้หวังหลินและปิดตาลง หวังหลินหยิบชุดของเขาและถามขึ้นให้ข้าไปพักที่ไหน หนุ่มชุดเหลืองพูดขึ้นไม่โดยไม่ได้ลืมตาไปทางเหนือ จะเห็นบ้านเล็กๆเป็นเน แถว นำตราของเจ้าให้ศิษย์ที่นั่นพวกเขาจะจัดห้องให้เอง หวังหลินเดินไปทางเหนือหลังจากเขาไปแล้วหนุ่มชุดเหลืองก็เปิดตาขึ้นและพูด ยังเหยียดหยันรับคนที่พยายามจะฆ่าตัวตายนี่น่านัก มันก็เป็นได้แค่ขยะนั่นแหละ ระหว่างทางเดินในสำนักเหิงยั่วศิษย์ลับส่วนใหญ่ที่หวังหลินเห็นจะสวมชุดสนี ท่า ใบหน้าซีดและท่าทางหนาว ถืออุปกรณ์ในมือและดูเหน็ดเหนื่อยราวกับทุกคนกำลังรีบทำอะไรสักอย่าง หลังจากเดินขึ้นเหนือไปได้สักพักสุดทางหวังหลินก็เห็นบ้านเล็กๆเรียงกันเป็นแถวมีศิษย์ชุดเทามากมายที่พบได้เต็มไปหมด หลังจากเขายื่นตราให้กับศิษย์ชุดเหลืองเขาก็ชี้ไปที่ห้องห้องหนึ่ง หวังหลินรับรู้ถึงการแสดงออกอย่างเย็นชาของผู้คนที่นี่เขาเข้าไปที่ห้องของ ตัวเองและเปิดประตูเข้าไปมันเป็นห้องกว้างใหญ่มีสองเตียงหนึ่งโต๊ะและเก้าอี้สอง ตัวทุกอย่างดูสะอาดราวกับเป็นของชิ้นใหม่ในบ้านหลังนี้ เขาวางกระเป๋าตัวเองลงบนเตียงว่างตัวหนึ่งและนอนลงบนนั้นแม้ว่าเขาจะได้เข้า ยังสำนักเหิงยั่วแต่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังไว้สักนิดเขาคิดว่าเรากำลังเข้าไปสู่การ เรียนรู้เพื่อเป็นเซียนแต่ดูเหมือนว่างานของเขาคือการตักน้ำใส่โอ่ง เมื่อคิดเรื่องนี้เขาถอนหายใจและหยิบหินลูกปัดมาวางไว้บนอกนี่คือสมบัติที่มีค่า ที่สุดของเขาหวังหลินอ่านหนังสือมามากมายและเขารู้ว่ามันจะอันตรายมากถ้ามีใครสักคนรู้เข้าว่านี่คือสมบัติ ไม่นานนักก็ถึงกลางคืนชายหนุ่มท่าทางเหนื่อยอ่อนในชุดสีเทาได้เปิดประตูและ เดินเข้ามา เขาตกใจเมื่อเห็นหวังหลินจากนั้นก็ได้ผ่านเข้าไปที่เตียงตัวเองโดยไม่ได้พูดอะไรสักคำหวังหลินไม่ได้อะไรคิดมากเขารู้ตัวว่าเขาเพิ่งตื่นมาก่อนหน้านี้เขาลูบท้องตัวเอง จากนั้นดึงมันหวานออกมาครอบครัวของเขาได้ซื้อมาให้เขากินก่อนที่จะออกค้นหา เขาและเมื่อเขายอมรับเป็นศิษย์ครอบครัวจึงให้อาหารทั้งหมดนี้ไว้ มันหวานนี้มีความหวานอย่างมากระหว่างที่หวังหลินกำลังกินเด็กหนุ่มก็ตื่นขึ้น และแววตาสบเข้ากับมันหวานของเขาขณะที่ได้ยินเสียงกลืนน้ำลายดังขึ้นเขาก็พูดเสียงต่ำขอข้าสักชิ้นได้ไหม หวังหลินหยิบออกมาอีกเล็กน้อยและพูดขึ้นข้ามีอีกเยอะถ้านายต้องการอีก ชายหนุ่มรีบหยิบอาหารขึ้นและวางผ้าพันคอลงเขาเดินไปที่โต๊ะและเทน้ำมา แก้วหนึ่งก่อนจะร้องขึ้นบ้าเอ้ยข้าไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้วเจ้าชื่ออะไร หวังหลินบอกชื่อตัวเองไปชายหนุ่มหัวเราะและพูดขึ้นงั้นนายก็คือหวังหลิน ขยะที่เข้าสำนักมาได้เพราะพยายามฆ่าตัวตายนั่นน่ะนะ ทันใดนั้นเขาก็ตระหนักได้ ว่าพังพดูอะไรออกไปพี่ชายชื่อจางฮู่บอกความจริงอะไรให้ ตอนนี้ไม่มีใครในสำนักที่ ไม่รู้เรื่องนายเพราะงั้นอย่าด่าพึ่งข้าเลยที่พูดอะไรไป จริงๆแล้วข้าชื่นชมนายที่พยายามจะเข้าสำนักด้วยวิธีนี้ต่างหาก หวังลินหัวเราะอย่างขมขื่นเขาไม่ได้พยายามแก้ตัวอะไรและส่งมันหวานให้เขา ตอนที่สิบเอ็ดจางฮู่ พังพรหวังหลินตกใจคนแรกที่เขาคิดคือคนที่เป็นคนอธิบายกฎเกณฑ์ต่างๆที่ใส่เสื้อคลุมสีเหลืองหัวเราะเยาะเขาถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าใช่คนเดียวกัน อ้าเจ้าไม่เห็นเขาหรอเขาเป็นคนรับผิดชอบเกี่ยวกับงานต่างของศิษย์ลับเขาก็เป็นศิษย์ลับนั่นแหละแต่ว่าได้รับสิทธิ์ในการเริ่มต้นบ่มเพาะพลังสวมชุดสีเหลืองเขาดูไม่เหมือนคนดีเท่าไหร่ พวกเราเรียกมันว่าพังพรจางฮู่อธิบายพร้อมดื่มน้ำไปด้วยหวังหลินกัดมันหวานคำหนึ่งก่อนจะพูดข้ารู้ว่าเจ้าหมายถึงใคร ข้าเห็นเขาวันนี้และยังบอกให้ไปตักน้ำมาสิบองค์ต่อวันเริ่มได้พรุ่งนี้ไม่งั้นจะไม่ได้อาหารกิน จางฮู่ตกใจหลังจากได้ยิน เขาหยุดมองที่หวังหลินชั่วครู่น้องชายเจ้าไปขัดใจอะไรมันมาก่อนหรือเปล่า หวังหลินส่ายหัวทำไมหรือจางฮู่แสดงหน้าตาน่าสงสารใส่หวังหลินหวังหลิน เจ้าคงไม่คิดว่าโอ่งที่บ้านเจ้าจะเหมือนที่นี่หรอกนะมันใหญ่มาก เขาทำท่ามือประกอบหวังหลินรู้สึกแย่ขึ้นมาทันทีและถอนหายใจจางฮู่ยิ้มอย่างขมขื่นก่อนจะพูด เจ้าต้องไปขัดใจพังพรเหลืองนั่นแน่ๆโอ่งที่เราพูดถึงมันขนาดเท่าห้องนี้การเติมน้ำสิบโอ่ง หวังหลินข้าไม่ กินมันหวานนี่แล้วเจ้าเก็บมันไว้เถอะเจ้าจะโชคดีได้รับอาหารทุกสี่ห้าวันเจ้าเพิ่งมาใหม่และอาหารทุกที่ในภูเขาได้เก็บไปแล้วมีเพียงศิษย์ผู้อาวุโสเท่านั้นที่สามารถเก็บไปได้พรุ่งนี้ฉันแค่กินผลไม้ป่าก็พอเขาวางมันหวานที่เหลือลงบนโต๊ะถอนหายใจก่อนจะนอนลงบนเตียงและหลับอย่างรวดเร็ว มันยังมืดในวันที่สองเมื่อหวังหลินลุกออกจากเตียงจางอูยังคงนอนกรนต่อไปหวังหลินหยินฮิปชุดสีเทาออกมาและรีบสวมมันอย่างรวดเร็วก่อนจะไปจุดที่เขาพบเจ้าพังพรในไม่ช้าเขาก็มาถึงดวงอาทิตย์ก็โผล่พ้นออกมาทางทิศตะวันออกพอดี เด็ก หนุ่มชุดเหลืองเปิดประตูออกมาและมองไปหวังหลินอย่างแปลกใจอย่างน้อยเจ้าก็มาตรงเวลาดีหยิบถังน้ำแล้วมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกจะมีน้ำพุอยู่ในภูเขาตักน้ำจากตรงนั้นมาเขาไม่ได้สนใจหวังหลินต่อนั่งขัดสมาธิลงบนพื้นและหายใจอย่างเชื่องช้าขณะที่มองอาทิตย์ขึ้นหมองขาวจางๆปรากฏขึ้นบนจมูกเขาราวกับลมหายใจมังกรหวังหลินมองเขาด้วยความอิจฉาจากนั้นเดินไปที่ห้องและมองไปรอบๆในที่สุดหลังประตูก็เห็นโอ่งสิบอัน เขามองอย่างขมขื่น เล็กน้อยพร้อมกับเดินมุ่งหน้าไปประตูทิศตะวันออกเมื่อหวังหลินมาถึงตำแหน่งที่ว่าหลังจากก็เดินมาอย่างยาวไกลฉากภาพเบื้องหน้าช่างสวยงามเสียงน้ำไหลหยดชดช้อยมันเป็นสถานที่ที่ปลอบประโลมหัวใจจะริงริงเขาไม่มีเวลามาชื่นชมความงามนี่เมื่อตักน้ำใส่ถังจนเต็มเขาก็หยิบมันขึ้นและกลับไปที่ภูเขาอย่างรวดเร็วหวังหลินทำแบบนี้จนถึงค่ำเขายังเติมให้เต็มไม่ได้สักโอ่งถ้าเขาไม่มีมันหวานมาเติมเต็มท้องก็คงไม่มีแรงทำต่อทั้งขาและแขนได้ระบมเจ็บช้ำไปหมดมันเจ็บทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวหวังหลินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะ พหยิบถังน้ำที่มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งไปยังที่เปลี่ยวไม่มีคนเขามองไปรอบๆเพื่อแน่ใจว่าไม่มีใครใกล้ๆก่อนจะวางหินลูกปัดลงในถังน้ำจากนั้นเขาหยิบลูกปัดหินออกมาและดื่มน้ำเข้าไป ทันใดนั้นท้องเขาก็รู้สึกอบอุ่นและอาหารบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อได้รับการเยียวยาแม้ว่าผลลัพธ์เช่นนี้จะได้กว่าการดื่มน้ำค้างตรงๆหวังหลินยังรู้สึกอดตื่นเต้นไม่ได้เขาจับที่หน้าอกตัวเองและวางลูกปัดลงบนนั้นเขาตัดสินใจว่าจะไม่ให้ใครรู้เกี่ยวกับสมบัติชิ้นนี้หลังจากเขาดื่มน้ำไปได้ครึ่งถัง กล้ามเนื้อก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดและได้ฟื้นฟูพลังงานมาเต็มเปี่ยมเขาเริ่มงานตักน้ำของเขาต่ออย่างรวดเร็ว เมื่อถึงกลางคืนหวังหลินได้จุ่มหินลูกปัดอีกครึ่งถังและดื่มมันทันทีเมื่อไม่ให้มีใครสงสัยเขาจึงกลับมาด้วยใบหน้าอ่อนเพลียไม่นานจากนั้นจางงออูก็กลับมาถึงเขายังคงมีสีหน้าของคนทำงานเกินเวลาอยู่บนนั้นทั้งสองงอคุยกันเล็กน้อยและจางอูทนไม่ได้ที่จะขอมันหวานสองชิ้นอย่างอ้อมแอมเขากินมันเสร็จก็นอนหลับลงบนเตียงตัวเองเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับพริบตาหนึ่งเดือนได้ผ่านไปแล้ว ตั้งแต่หวังหลินได้กลายมาเป็นศิษย์ของสำนักเหิงยั่วหวังหลินพบว่างานของจางฮู่คือการเก็บฟืนเขาต้องเก็บฟืนให้เพียงพอก่อนที่เขาจะได้อาย ระกินเขาได้เก็บฟืนมาตั้งแต่สามปีแล้ว ที่ได้มาเป็นศิษย์ลับที่นี่สามปีก่อนเขาได้กินทุกสามหรือสี่วันแต่ตอนนี้เขาใช้เวลาสั้นลงจนสามารถกินอาหารได้ทุกสองวันพูดถึงเขาเหล่าศิษย์ลับที่ได้ทำงานน่าเบื่อมาสิบปีจะสามารถได้กินอาหารสามมื้อต่อวันก่อนที่ส่วนใหญ่จะได้เข้าเรียนพื้นฐานการบ่มเพาะของเซียนได้ศิษย์สายยอในไม่เหมือนกับพวกเขาเพราะว่ามีอาจารย์ของตัวเองไม่ต้องทำงานน่าเบื่อใดๆมีห้องของตัวเอง งานของตัวเองคือการบ่มเพาะวิถีเซียนนอกจากนี้ยังมีคนที่อยู่ระหว่างศิษย์สายในและศิษย์ลับเช่นหวังเฮาที่กลายเป็นผู้ช่วย แต่จริงๆแล้วเขาคือคนรับใช้คนพวกนี้ไม่ต้องทำงานน่าเบื่อเช่นนี้แต่ยังต้องฝึกทักษะระดับต่ำบ้างพวกเขาเพียงต้องทำงานที่อาจารย์มอบหมายให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะมีพรสวรรค์ที่น้อยมากและเขาเพียงใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเป็นแค่ผู้ช่วยเรื่องหนึ่งที่เรียกกันว่าพรสวรรค์หวังหลินได้เรียนรู้มาจากจางอู่ว่ามันคือพลังงานทางจิตอย่างง่ายๆทุกๆคนมีมันแต่มีจำนวนแตกต่างกัน ถ้ามีพลังงานที่แข็งแกร่งเพียงพอพวกเขาสามารถเรียนทักษะเซียนในหนึ่งปีแต่ถ้าไม่มันคงใช้เวลาเป็นสิบปีหรือกระทั่งร้อยปีชีวิตมนุษย์มีจำกัดบางคนที่พรสวรรค์ระดับปานกลางจะไม่เคยได้ออกไปไหนในช่วงชีวิตของเขาเองนี่คือเหตุผลว่าทำไมสำนักเซียนถึงได้ให้ความสำคัญกับพลังวิญญาณเช่นนี้ตลอดเดือนนี้ เมื่อหวังหลินได้ไปตักน้ำเขาได้ดื่มน้ำที่แช่ลูกปัดไว้เยอะทีเดียวจึงทำให้ร่างกายเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ก่อนหน้านี้เขาใช้เวลาหกวันเพื่อจะเติมสิบถังตอนนี้ลดเหลือเพียงสามวันถึงอย่างนั้นเพื่อไม่ให้คนอื่นสงสัยเขาได้ หวังหลินจึงตื่นก่อนอาทิตย์ขึ้นและเดินเพลินในภูเขาอย่างสบายๆขณะที่คนอื่นๆตกใจว่าเขาจบงานได้ภายในสามวันเพราะคิดว่าเขาตื่นเร็วขึ้นและกลับไปหลับในตอนดึก